สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เรามาทำกิจกรรมคือช่วงแต่งหน้าเนาะพี่ไข่มุก
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกว่าสนุกมากๆแล้วเราก็คือได้ความรู้กันแบบมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ที่พวกเราถือมาเนี่ยก็คือเราอุ๊กันมา
เป็น product เป็น product ที่แบบว่าเราสองคนลองแล้วก็ชอบอ่า
ใช่ค่ะของพี่ไข่มุกจะเป็นอะไร
เป็น palette eyeshadow ค่ะ อันนี้คือชอบเพราะว่าหนึ่งตลับเนี่ยก็คือสามารถ create ได้หลายลุคเลย ไม่ว่าจะเป็นสายเกาสายฝออะไรอย่างเงี้ย everyday look ก็ได้ จัดเต็มก็ได้ค่ะ
ใช่ไอตัวที่ยินถือนะคะจะเป็นที่เขียนคิ้วของยูสตาค่ะ ซึ่งยินบอกเลยว่าพอเขียนไปปุ๊บนะบางตัวค่ะ มันจะแบบกว่าจะติดนานมากๆ แต่เหมือนตัวของยูสตาใช่ไหมคะ คือแบบติดง่ายก็ติดทนมากจริงๆเลยค่ะ แล้วก็วาดรูปคิ้วตรงนั้นก็คือ
ใช่
สวยหมดเลยอย่างที่ทุกคนว่าคือคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าเนาะอยากทำอะไรก็ต้องสวยจากที่คิ้วก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเรามาเอามงมิสแกรนด์มุกดาหาร เราก็ต้องมีคิ้วที่แบบสวยเพื่อรับกับมงกุฎใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สปอมค่ะ ก็เพิ่งจบกันเลยเมื่อกี้นะคะสำหรับเวิร์กช็อปการเรียนการแต่งหน้าค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เคล็ดลับต่างๆนะคะในการแต่งหน้าแบบเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ในส่วนของเคล็ดลับนะคะที่ได้เรียนมานะคะ ที่แบบว่าประทับใจมากเลยคือการแบบว่าเฉดหน้าอย่างนี้ พี่วิทยากรเขาสอนเคล็ดลับแบบ ให้เฉดยังไงให้มันปังให้มันแบบว่าเอ้ยหน้าเรียวหน้านู่นนี่นั่นสุดยอดมากเลยค่ะ ชอบมากอยากหน้าต่อมานานแล้วค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทาง ยูสตาร์ มากๆนะคะ ที่จัดเวิร์กช็อปแบบนี้ให้พวกเราค่ะ
เก็บความน่ารักของพวกหนูไว้ใช้แล้วก็ให้คนอื่นมากๆนะสำหรับ session นี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เฟ้นสีดา เอ็ม ยี่สิบสี่ Project การตามหาเจ้าของมงกุฎมิสแกรนด์มุกดาหาร สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่เราได้ สิบสาม trainee ของมิสแกรนด์มุกดาหาร สองพันยี่สิบสี่ แล้ว เรามาเริ่มต้นเช้านี้ลับสมองประลองปัญญากับ mini mission ปรนัย ขอแสดงความยินดีกับข้าวโพดครับ แสดงว่าไม่ลอกจริงๆ
ก็จริงๆก็ก็อ่านหาหาข้อมูลมาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าจำได้เนี่ยวันที่ออดิชั่นนะคะเราก็จะมีการทำข้อสอบแล้วด้วยครั้งหนึ่งค่ะหลังจากวันนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนพยายามกลับไปทำการบ้านเพิ่มเติมอ่านเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ความรู้ครึ่งหนึ่งดวงครึ่งหนึ่ง
คือพี่ไม่รู้จะให้คำว่าอะไรมันสกปรกอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกันอีกแล้วนะหลังจากที่เราเจอกันก่อนหน้านี้คือรอบออดิชั่นนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเก็บตัววันแรกนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยทุกคนคือ กิจกรรมแบบ ไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรในแต่ละวันนะคะแบบเซอร์ไพรส์จริงๆ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจออะไรบ้างนะคะจะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ ทุกคนตื่นเต้นมาก แล้วก็ทุกคนก็ได้มีแบบเตรียมความพร้อมในระดับหนึ่งมาแล้ว เห็นว่าจะได้ร้องเพลงประมาณนี้แต่ว่าไม่รู้ว่า จะออกมาแบบไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวมา ไปดูกันเถอะ
จะหมดเวลาพอดี พอดีเป๊ะ
อาจเป็นเพราะฮักมันฝังใจคือเข็มที่หักแล้วฝังแน่นเลยอยากให้สูนยังจากไปตั้งแต่มื้อแรกที่เจ้าเปลี่ยนไป
สวัสดีค่ะบีนะคะผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์มุกดาหารค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่ได้ถ่าย Grand Mission นะคะก็ ตื่นเต้นมากนะคะจริงๆเราก็ทำไปได้ด้วยดีซึ่งไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพื่อนๆทุกคนก็คือทำได้ดีมาก ตอนที่เรามาดูวิดีโอที่เราถ่ายทำใช่ไหมคะ จริงๆอ่ะตื่นเต้นมากกว่าตอนที่เราถ่ายทำอีกอะค่ะ <laughs> แต่เราก็ทำได้ดีนะคะ ส่วนตัวบีชอบอุ้ยจริงๆของทุกคนคือดี ดีหมดเลยนะคะ ก็จริงๆที่ชอบมีข้าวโพดดี แล้วก็บูซ่าบูซ่าคือแบบมีการทำแบบใบมืออะไรเงี้ยคือเลิศมาก แล้วก็จะมีของเอ่อสปอมก็ดีค่ะ แล้วก็เพลงเพลงพลอย เพลงพลอยเอ้ยจริงๆอ่ะมันตัดสินยากมากเลยเพราะแต่ละคนอ่ะก็จะมีรูปแบบ การโชว์เป็นของตัวเองอะค่ะ ก็คือมีเสน่ห์และก็ดูดีกันทุกคน ใช่เลือกยากค่ะ
เราก็คิดว่าเราก็ ทำเต็มที่ของเราแล้ว อืมแล้วเราแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจในจุดที่เราสามารถที่จะก้าวผ่านใน สิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วเราก็คิดว่า ในอนาคตเราก็
สามารถ ดีไซน์อะไรเองได้ จากที่ต้องแบบถามคนนู้นถามคนนี้ปรึกษาคนนู้นปรึกษาคนนี้ค่ะ อันนี้เราต้องอยู่กับตัวเองดีไซน์มันออกมากรรมการอาจจะเห็นความตั้งใจตรงนี้ของหนูด้วยค่ะ